ใครกำลังมองหาการรับประกันการขายคืนที่เป็นมิตร วันนี้เฮียจะมาเล่าถึง ห้า ข้อการรับคืนของสง่าสุวรรณให้ฟัง ตามมา
หนึ่ง หากซื้อแหวนของเราไปแล้ว และต้องการขายคืน จะสามารถขายคืนได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทางร้านเรายังให้ราคาขายคืนที่สูงสุดกว่ามาตรฐานทั่วๆไป เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้ามั่นใจว่าแหวนทุกวงที่ซื้อจากเรามีความคุ้มค่าจริงๆ สอง มั่นใจได้เลยในคุณภาพ เพราะว่าการที่ร้านรับซื้อคืน สะท้อนถึงคุณภาพของสินค้า ทั้งวัสดุและกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ทำให้ลูกค้าสบายใจได้ สาม อุ่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ถ้าต้องการใช้เงินฉุกเฉิน ทางร้านสง่าสุวรรณพร้อมให้บริการรับซื้อคืนอย่างสะดวกและรวดเร็ว สี่ กระบวนการขายคืนสะดวกและโปร่งใส ออกแบบทุกขั้นตอนอย่างเรียบง่าย พร้อมทีมงานมืออาชีพที่ให้คำแนะนำชัดเจน ห้า ตอบโจทย์สำหรับคนที่มองหาความคุ้มค่าในระยะยาว การบริการรับซื้อคืนนี้จึงเป็นจุดเด่นที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจที่จะซื้อกับเรา
ถ้าคุณกำลังมองหาแหวนที่ทั้งสวยและคุ้มค่า พร้อมบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม สง่าสุวรรณคือคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ และใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง ทั้งทางหน้าร้านสง่าสุวรรณสาขาบางกะปิ และช่องทางออนไลน์ สามารถทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน